ไบร์ทวิน เคลื่อนไหวการเมือง คู่จิ้นทรงอิทธิพล ทำคนทั่วโลกจับตาไทย ออกมาเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงสำคัญ เคลื่อนไหวทางการเมือง call out ผ่าน Instagram Story เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับวินเมธาวิน นักแสดงสังกัด GMMTV โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆว่า เปลืองงบ 6,000 ล้าน ซึ่งนัยยะนั้นถูกตีความหมายโยงไปประเด็น งบประมาณที่ใช้ในการเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยที่ผ่านมานั่นเอง และไม่เพียงแค่วินเท่านั้นที่ออกมาแสดงจุดยืนในครั้งนี้ ด้านคู่จิ้นอย่างไบร์ท วชิรวิชญ์ก็ได้ออกมา call out ผ่าน Instagram Story ด้วยเช่นกัน โดยไบรท์ได้แชร์ภาพ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และมีประชาชนในภาพ ถือกระดาษเขียนข้อความว่า Respect my vote ฟังเสียงของพวกเราด้วย วินซึ่งมีผู้ติดตาม Instagram อยู่ที่ 14.5 ล้าน ในขณะที่ไบรท์มีผู้ติดตามอยู่ที่ 18.4 ล้าน ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าทั้งสองหนุ่มเป็นคนบันเทิงยุคใหม่ของไทย ที่ทรงอิทธิพลระดับโลก ขนาดแบรนด์ดังระดับโลก ยังต้องดึงตัวไปร่วมงานอย่างต่อเนื่อง ขณะที่หลายคนมองว่าประเด็นการเมืองนั้น ทั้งคู่นิ่งเงียบมาอย่างต่อเนื่อง แต่ครั้งนี้ที่ออกมาเคลื่อนไหว แสดงสัญลักษณ์นั้น น่าจะทำให้ประเทศไทย และคนยุคใหม่ออกมาเคลื่อนไหวพอสมควร ก่อนหน้านี้มีคนบันเทิงมากมาย ออกมาเคลื่อนไหวประเด็นดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ใช้คำว่าเดือดกันเลยทีเดียว หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ต้องรอติดตามกันต่อไป จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ